พัฒนาเกิน พัฒนาเกินในที่นี้หมายถึงว่า เกินสมัยเกินล้ำสมัยสิ่งที่เราเป็นอยู่ ตัวตนที่เรามีอยู่ สังคมที่ปู่ย่าตายายเคยทำเคยปฏิบัติอยู่ ไม่เอามาทำ ก็คือเหมือนกับ พูดง่ายๆก็เหมือนกับที่พระราชดำริของ เสด็จองค์ร.9 เศรษฐกิจพอเพียง ถ้าเราปฏิบัติตามหลักธรรม ตามที่พระพุทธที่สมเด็จร.9ท่านได้ตรัสไว้ ความยากจนก็จะตัดออกไป ความยากจนในนี้นะจะไม่มีเลย แต่เพราะอะไรจึงได้เกิดปัญหาสังคมปัญหาความยากจนเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่รู้จักพอ ขาดอะไรท่านที่อยู่คุณครูสอนศีลธรรมมาเรียนน่าจะทราบดี ขาดอะไรก็ขาดธรรมะคือความไม่พอเพียงไม่รู้จักพอ สองการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากร การเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรในสังคมเรานี้ ทางรัฐบาลทางศูนย์ก็พยายามที่จะ มีนโยบายมาหลายๆอย่างการควบคุมประชากรก็มีหลายแล้วเมื่อก่อนอย่างสมัยก่อนใครมีลูก11คนจะได้มีเงินเดือน เพราะสมัยก่อนนะ แต่สมัยนี้ ใครมีลูก น้อยเขาจำกัดในสังคมนั้นนะสังคมประเทศไทยนี่แหละมีมาหลายยุค2ยุค3ยุคถ้าเรารับทราบรับรู้มา จะเห็น จากรัฐบาลก็จะมีนโยบายมา การเพิ่มขึ้นของประชากรก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาสังคม นะ บางคนที่เราเห็นอยู่ง่ายๆอย่างทุกวันนี้ เศรษฐกิจ2คน มีลูกเกินความจำเป็นความเดือดร้อนในสังคมครอบครัวก็เกิดขึ้น นะความสังคมครอบครัวมันก็เดือดร้อน มีความเดือดร้อนเพราะประชากรของครอบครัวเพิ่มขึ้น นะ เพราะอะไรเพราะเราไม่จักควบคุมไว้ นี่คือการเพิ่มขึ้นจำนวนประชากรก็เกิดสังคมของปัญหาสังคมของคน คนกับสังคมเหมือนกันก็คือสังคมครอบครัว นี่คือสังคมครอบครัว เราถ้าสังคมครอบครัวไม่มีปัญหาสังคมใหญ่มันก็ไม่มีปัญหา ก็จะอยู่ร่วมกันได้คนกับสังคมก็จะอยู่ร่วมกันได้ นั่นคือปัญหาการเพิ่มจำนวนประชากร ข้อสอง ขาดการศึกษา การขาดการศึกษาทำให้มีรายได้ต่ำเกิดปัญหาไหม ก็เกิดปัญหาในสังคมเหมือนกัน คนกับสังคม เมื่อคนไม่มีการศึกษา ขาดการศึกษา การที่จะดำรงชีวิตอะไรกับสังคมนั้น มันก็จะมีการแตกต่าง ความแตกต่างก็จะเกิดขึ้น เมื่อความแตกต่างเกิดขึ้นในสังคมแล้ว ความเดือดร้อนสังคมก็อยู่ไม่เป็นสุข ความวุ่นวายก็จะเกิดขึ้น เพราะว่าขาดการศึกษา เมื่อขาดการศึกษารายได้มันก็ต่ำตามไป ความเดือดร้อนปัญหาสังคมก็เกิดขึ้น อันนี้ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ก็มีเยอะ ที่มีเยอะ มีเยอะมาก เด็กไม่จบป.6 ก็มี จบม.3 ก็มีปัญหาเกิด เราเห็นอยู่ในสังคมปัจจุบัน อันนี้คือปัญหาของสังคมนะ คนกับสังคมมันเกิดขึ้นการขาดการศึกษาทำให้มีรายได้ต่ำ มันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ข้อที่ 3 ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม นั่นไง <laughs> ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ท่านก็เราแม่พี่น้องคุณพ่อคุณแม่เราก็เกษตรกรรมตลอด ทำไมเราไม่คิดจะพัฒนา เกษตรกรรมสามารถพัฒนาให้เจริญได้ ไม่ใช่ทำนาทำนาที่โบราณโบราณมายังไงก็อย่างนั้น ปัญหาก็เกิดขึ้นกับสังคมสมัยใหม่ เกิดขึ้นไหม เกิดขึ้น เป็นปัญหาของสังคมอีกแล้ว เพราะเราประกอบอาชีพอย่างเดียวตรงอย่างเดียวไม่มีปัญญา คือขาดการศึกษาจากต่อเนื่องจากข้อที่ผ่านมา ขาดการศึกษา แทนที่ถ้าเรามีการศึกษาเราพัฒนาอาชีพจากเกษตรกรรมเป็นอย่างอื่นก็ได้ สังคมก็จะไม่เดือดร้อน มันจะทันสังคมทันสมัย สังคมก็จะดี แต่ถ้าว่าเรามัวแต่อยู่กับที่อยู่กับที่สังคมไปถึงไหนแล้ว ความคนกับสังคมมันก็จะวุ่นวาย คือจะไม่ balance กันนะ คือจะไม่ balance กันฉะนั้นคนกับสังคมก็ต้องอยู่ต้องรู้จักพัฒนา คนที่ต้องรู้จักพัฒนาอย่างเกษตรกรรมเนี่ยต้องรู้จักพัฒนาเกษตรกรรมของเราที่มีอยู่เนี่ยให้ดีขึ้น ให้ทันสังคม ให้ทันสมัย แล้วสังคมก็จะอยู่เป็นสุข อยู่ร่วมกันได้ คนกับสังคมก็จะอยู่ร่วมกันได้ อันนี้คือข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ลักษณะอาชีพมีรายได้ไม่แน่นอนสม่ำเสมอ เช่นกรรมกรรับจ้าง อันนี้ก็ต่อเนื่องจากขาดการศึกษา คือมันต่อเนื่องกันมาเลย ที่เราจะเราจะมันจะต่อเนื่องกันมา มันความผูกพันอ่ะเกษตรกรรมอาจจะขาดการศึกษารายได้ต่ำอาชีพเกษตรกรรมรายได้ไม่แน่นอนสม่ำเสมอเช่นกรรมกรรับจ้าง ก็เราไม่มีการศึกษาก็ไปเป็นกรรมกร มันก็ถูกต้องแล้ว มันมาตามลำดับ <laughs> เรามีการศึกษาเราจะไม่เป็นกรรมกรเราจะเป็นครูบาอาจารย์อย่างท่านอาจารย์เนี่ยท่านก็เป็นเพราะท่านมีการศึกษาสังคมถ้ามีการศึกษา รับรองว่าสังคมมันจะมีค่า มีค่ามากฉะนั้นการศึกษาคือสำคัญที่สุดแต่อย่าลืมศีลธรรมประจำใจก็แล้วกันทุกๆอย่างต้องมีธรรมะอยู่ในใจ อย่างรายได้ที่เราสนองเช่นกรรมการรับจ้างก็คือมันกระทบอยู่แล้วกับสังคมมันเป็นกระทบของสังคมทุกวันปัจจุบันนี้มีเยอะด้วยทุกวันก็มีส่วนหนึ่งอย่างสังคมไทยเรานี่แหละคือ กรรมกรรับจ้างมันเยอะ ของประชากรไทย เราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ถ้าเราไปดูแล้ว เปอร์เซ็นต์ อาชีพรับจ้างเกือบ 70% ของประเทศนู่น ความเดือดร้อนความวุ่นวายก็เกิดขึ้น ของสังคมมันก็จะ อะไรความเดือดร้อนจะเกิดขึ้น คนกับสังคมที่อยู่ด้วยกัน มันจะมีค่าที่แตกต่างกันการดำเนินชีวิตในสังคมมันก็ไม่ค่อยสนุกนะพูดง่ายๆคือไม่ค่อยสวยไม่ค่อยสมบูรณ์ ต่อไป5มีบุตรมากเกินไปรายได้ไม่พอกับรายจ่ายก็อย่างที่ว่าเมื่อข้อที่1มาก็เหมือนกัน ไม่รู้จัก ประชากรนะประชาจำนวนประชากรเพิ่ม เมื่อประชากรรายได้รายจ่ายมันก็ไม่พอ มันเป็นธรรมชาตินะเป็นธรรมชาติและจะทำยังไงล่ะเมื่อมันมีบุตรมากเกินไปแล้ว รายจ่ายมันไม่พอความเดือดร้อนก็เกิดจากสังคมเล็กๆเราไม่ต้องพูดมากคือไม่ต้องพูดถึงสังคมใหญ่ เอาแค่สังคมครอบครัวนี่แหละ เล็กๆนี่แหละ มันเพิ่มขึ้นมา ที่เคยจ่ายแค่นี้พอเพิ่มขึ้นมา รายจ่ายก็เพิ่ม แล้วเราจะทำอย่างไร คนในครอบครัวตรงนั้นจะทำยังไง ถึงจะ สังคมครอบครัวนั้นมีความสุข สังคมที่มีบุตรมากนะ ทำยังไงให้มีความสุขเอาธรรมะข้อไหนไปใส่ ธรรมะครอบครัวเล็กๆครอบครัวในครอบครัวข้อหนึ่ง ก็ประหยัดอันนี้ที่สุดรู้จักพอ รู้จักพอเพียง รู้จักใช้ เอาธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านได้ตรัสไว้หลายอย่าง เกี่ยวกับการดำเนินชีวิต ของมนุษย์เราศีลธรรม เราปฏิบัติตามท่าน เราก็จะไม่เดือดร้อนสังคมครอบครัวก็จะไม่เดือดร้อน คือนะนี่คือข้อที่5คือมีบุตรเกินไปรายจ่ายไม่พออะไรเนี่ย6มีลักษณะนิสัยเฉื่อยชาและเกียจคร้านไม่ชอบทำงานอันนี้สำคัญ สำคัญมาก เหมือนกับเรามาเรียนเฉื่อยเฉื่อยชาชามาสายก็ได้ สังคมพวกเราก็แย่เหมือนกันรายงานไม่ทัน ง่ายๆนะ อาจารย์รายงานอาจารย์บอกให้รายงานวันนี้ต้องพร้อมก็เพราะว่าเราเฉื่อยชาเกียจคร้าน ถ้าเรามีความรับผิดชอบในตัวเอง
เดี๋ยวอาจารย์ขอประท้วง คำว่าคำนี้ ไม่ได้ว่า
ขอถอนคำพูดขอถอนคำพูดขอถอนคำพูด ครับผมขอถอนคำพูด ขออภัย ลักษณะเฉื่อยชาและเกียจคร้านเป็นข้อที่ เป็นนิสัยคือเป็นนิสัยของ เขาว่า เรื่อยๆเท่าที่ ผม ได้ยินมาจนอายุป่านนี้มันจะมีอย่างนี้มาตลอดคือนิสัยคนไทยเราจะเป็นอย่างนี้ เฉื่อยชาไปเรื่อยไม่ค่อยกระตือรือร้นกัน จะเป็นนิสัยของเรามาเรารู้นิสัยตัวเองด้วยก็เป็นอย่างนี้ไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่าไหร่คือสอนมาคือให้พอเพราะคนไทยเป็นคนใจดี สังคมไทยนี่ใจดีมาก ไม่ค่อยโกรธง่ายหายเร็ว นี่เป็นข้อดีของคนไทย รู้จักอภัย ฉะนั้นการไม่ชอบอย่างข้อลักษณะนิสัยเชื่อและเกียจคร้านไม่ชอบทำงานนี่ อันนี้ก็เป็นปัญหาสังคมอีกอย่างหนึ่ง เราจะพัฒนายังไง เราจะพัฒนาคนที่มีแบบนี้เป็นแบบนี้ยังไง อย่างที่เราครูสอนศีลธรรมเราก็มีหน้าที่เอาธรรมะนี่แหละไปส่งให้กับนักเรียนเรา ส่งต่อ ว่าการเกียจคร้านการไม่ชอบทำงานมันเป็นยังไงยังไงเอาอธิบายเขาฟังเนี่ยเราไปเพราะศีลธรรมไป เอาธรรมะเข้าไป ให้เขาว่ามันนิสัยมันไม่ดีอันนี้ก็มีส่วนที่เอาตัวนี้แหละ ไปอธิบายให้เขาฟัง เราจะได้พัฒนาคนของเราเนี่ยขึ้นมานะเอาที่เราที่เอามาทั้งหมดเนี่ยเอาส่วนนี้แหละไป ส่งให้เขา ส่งยอดส่งต่อให้เขา เขาจะได้พัฒนาตัวเขาคนเขาจะเป็นคนอยู่แล้วพัฒนาคนให้มีค่าขึ้น ให้มีค่าขึ้นไป นี่แหละคือปัญหาที่ อาจารย์ได้อธิบายมา ทางอาจารย์ดร.ท่านก็ได้มาเนี่ยอาตมาก็ไอ้ผมก็ไม่รู้จะมานี่เลยก็ได้แต่อ่านนิดๆหน่อยๆก็ไม่ค่อยมีเวลา ก็ปัญหาก็มีอย่างนี้แหละครับขอบคุณครับผม
ค่ะปัญหาต่อไปนะคะท่านพระอาจารย์ ไอแมสนะคะท่านจะเป็นผู้ที่มานำเสนอปัญหาทุจริตคอร์รัปชันนะคะพระอาจารย์กราบอาราธนานิมนต์ค่ะ เหลืออยู่อีก2 part ก็จบแล้วค่ะ
เที่ยงเลยขอให้บ่ายเลยเด้อ
เดี๋ยวอีก part หนึ่งจาก อีกกลุ่มหนึ่งต้องการ
จะไหวหรือเปล่าเนาะไม่ค่อยได้อ่านเหมือนกันครับเนี่ย
มีอยู่สี่
อันนี้คือปัญหาทุจริตคอร์รัปชันนะครับผม ปัญหาหนึ่งคือเกิด อาชญากรรมเนาะ มีสาเหตุเกิดจากอะไร เมื่อกี้นี้ก็ต่อเนื่องกันนะครับ ก็ปัญหาทางสังคมเนาะ มียาเสพติด <laughs> ออกเสียงสูงไปหน่อย ยาเสพติดปัญหาการ เพิ่มขึ้นของประชากรอันนี้คือ ปัญหาอาชญากรรม และความยากจน ก็เกิดมาจากสาเหตุนี้ เป็นส่วนหลักเนาะ ของสังคมไทยปัจจุบัน ก็ต่อไปก็เป็นการขาดความอบอุ่นทางจิตใจ ทุกวันนี้ก็อย่างเช่นนักเรียนเนาะเด็กน้อย พ่อแม่ก็ไป ทำงานที่ต่างจังหวัดเป็นส่วนมากโดยเฉพาะทางกรุงเทพ ก็ทำให้เด็กนั้นต้องอยู่กับปู่ย่าตายายเนาะมันก็อาจจะแทนกันได้แต่ก็ไม่ได้เต็มร้อยนะเพราะ ยังไงก็พ่อแม่ก็ต้องสำคัญกว่าเนาะถ้าจะว่าไป อยากได้ความอบอุ่นจากพ่อแม่ ต่อไปก็การเปลี่ยนแปลงทางสังคมมากขึ้น เหมือนอย่างที่ท่านว่าอะไรนะ มีอะไร โซเชียลอะไรมานี่เครื่องอำนวยความสะดวกมากขึ้น หุ่นยนต์จะมาแทน มนุษย์อะไรอย่างนี้นะที่มีการใช้หุ่นยนต์ทำงานแทนคนในโรงงานต่างๆก็ทำให้เกิด ปัญหา เมื่อกี้นี่คือความยากจน <laughs> ตกงานกันโรงงานปีที่แล้วมั่งหรือยังไงก็ไม่รู้ อาจจะจำไม่ผิดก็คือโรงงานปิดตัว ไปเยอะนะในช่วงโควิดอาละวาดนี่ ก็ปิดไปเยอะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ต่อไปก็สิ่งแวดล้อมทางเศรษฐกิจและสังคม เศรษฐกิจ ยังไงเนาะนี่ เศรษฐกิจและสังคม <laughs> เศรษฐกิจไม่ค่อยดีวะยังไง ของแพงวะ ของแพงทุกวันของแพงสังคมไม่ดี
กลุ่มคอร์รัปชันขึ้นมา
คอร์รัปชันก็ เร็วๆนี้ก็มีข่าวเนาะอะไรเรื่องอะไรขับรถชนตำรวจอะไรนั่นแหละมั้ง <laughs> ที่มี ทางสังคมนะมีเงินซื้อได้อะไรอย่างเงี้ย มีรวยสักอย่างก็ ทำให้มันถูกได้อย่างนี้นะ อันนี้คือปัญหาสิ่งแวดล้อมก็ ฝนไม่ตกเนาะเพิ่งจะได้พายุมาเมื่อกี้นี้ 2-3 วัน ก็พอ <laughs> ผมขับรถผ่านมาโอ้ผม นั่งรถผ่านมาก็เห็นเขาหว่านปุ๋ยกันเต็มนาเลยได้น้ำนิดหน่อยก็ไม่ได้เนาะมันก็ คือสิ่งแวดล้อม มันแล้ง พากันตัดข้าวหมดเหลืองโล่งเตี้ยนหมดเลย สี่มีค่านิยมในทางที่ผิด ค่านิยมยังไงล่ะ ที่ผิด โอ้ที่อย่างนั้นเหรอ กินหรูอยู่แพงบอก ใช้จ่ายเกินตัวอย่างนี้ ใช้จ่ายเกินตัว เหมือนกับคอร์รัปชันอย่างนี้เนาะ เออ ยังไงต่อหมดแล้วนี่ จบแล้ว <laughs> ได้แค่นี้ครับผม
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นรูปแบบการจัดการแนวทางการส่งเสริมและก็การพัฒนาตามรูปแบบพระสอนศีลธรรมนะคะ ท่านที่จะได้มาอธิบายใน part นี้ก็จะเป็นพระอาจารย์รูปหล่อๆ <laughs> ค่ะ พระอาจารย์ค่ะ
การครับอาจารย์ ขอนมัสการทุกรูปครับผม ก็ในรูปแบบการจัดการในฐานะพระสอนศีลธรรม กับบทบาทในฐานะผู้ถ่ายทอดความรู้และหลักธรรม อันนี้ก็สำคัญนะครับผม ก็พอดีทางโรงเรียนของผมที่ไปสอนอยู่เนาะมันมีวัด ผมก็ได้มีโอกาสได้สร้างสถานที่ให้นักเรียนได้มาศึกษาด้านนี้พอดี ตอนแรกคุณครูเขาให้ไปสอนที่โรงเรียน อาตมาก็กับผมเนาะไปคุยกับผอ.ว่าเอาเรามีวัดเนาะอยู่ข้างๆกันก็เดินมาแป๊บหนึ่งก็ถึงวัดแล้วก็ให้ความรู้กับเด็กก็พอสมควร เปลี่ยนพฤติกรรมเด็กได้เลยครับผม จากเด็กที่ก้าวร้าวเนาะ